สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Comment สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาไปรับชมความคิดเห็นของชาวต่างชาติอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในวันนี้จะเป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับคำถามที่ว่า อาหารของประเทศใดมีรสจัดที่สุด โดยผมก็ได้นำความคิดเห็นของชาวต่างชาติมาจากเว็บไซต์ Quora พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับท่านแรกเขาได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในแง่ของความหลากหลายในการใช้เครื่องเทศต่างๆ จะเป็นอาหารจากประเทศอินเดีย สำหรับประเทศไทยมันไม่มีข้อสงสัย พวกเขาขึ้นชื่อด้านอาหารรสจัด แล้วก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่สุดอีกด้วย ท่านต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันเดาว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณนิยามคำว่ารสจัดอย่างไร คุณหมายถึงรสชาติที่เผ็ดที่สุด หรือว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยรสชาติที่สุด ฉันตกใจจริงๆ ที่มีคนแนะนำอาหารอินเดีย แม้ว่าอาหารอินเดียจะเต็มไปด้วยรสชาติ แต่มันก็ไม่ได้เผ็ดเป็นพิเศษ ฉันได้เดินทางไปทั่วเอเชีย รวมถึงอินเดีย มณฑลเสฉวนในประเทศจีน และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด และฉันก็ได้เดินทางไปทั่วภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก และแคริบเบียน ในใจของฉันมันไม่มีข้อสงสัยเลย จากการเดินทางของฉัน อาหารที่มีรสจัดจ้านที่สุด ที่ทั้งเผ็ดและอร่อยที่สุด นั้นมาจากประเทศไทย ท่านต่อมาจากซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า อาหารที่เผ็ดที่สุดที่ฉันเคยกินนั้นมาจากจังหวัดมานาโดในประเทศอินโดนีเซีย มันเผ็ดกว่าอาหารของรัฐอานทอนในอินเดียมาก อาหารมานาโดนั้นถือเป็นอาหารที่เผ็ดที่สุดในโลก และอยู่ในระดับเดียวกับอาหารบราซิลและโคลัมเบีย อาหารอินเดียรวมถึงอาหารอานทอนนั้นมีรสชาติอ่อนกว่ามากเมื่อเทียบกับอาหารจากมานาโด บราซิล และโคลัมเบีย และอาหารที่มีรสจัดรองลงมาสำหรับฉันนั้นก็คืออาหารไนจีเรีย และอาหารไนจีเรียที่ฉันได้กินก็คือ ซุปเนื้อแกะเปปเปอร์ และเปเป้ไนจีเรีย ซึ่งมันก็ยังเผ็ดกว่าอาหารอานทองมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เม็กซิโกเป็นอาหารที่เผ็ดที่สุด ฉันเคยไปทั้งเสฉวนและประเทศไทย และอาหารเม็กซิโกนั้นเผ็ดกว่ามาก พริกทั้งหมดมีถิ่นกำเนิดในประเทศเม็กซิโก ดังนั้นพวกเขาจึงกินอาหารรสเผ็ดมาอย่างยาวนานมากกว่าประเทศในแถบเอเชีย ฉันจะบอกว่าอาหารไทยหรืออาหารเสฉวนนั้นมีเปอร์เซ็นต์ของอาหารรสเผ็ดที่สูงกว่า ดูเหมือนว่าพวกเขาจะปรุงอาหารเกือบทุกอย่างด้วยพริก แม้แต่สลัด อาหารเม็กซิกันนั้นมีสมดุลมากกว่าระหว่างอาหารที่มีรสชาติอ่อนและอาหารที่มีรสชาติจัด แต่อาหารที่มีรสชาติเผ็ดมันก็เผ็ดมาก ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับจากประเทศเบลเยียม อาหารลาว อาหารไทยที่เผ็ดที่สุดมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ซึ่งมีความคล้ายกับอาหารของประเทศลาว ฉันรู้จักคนไทยหลายคน หรือแม้กระทั่งคนลาวบางคนที่กินส้มตำไม่ได้ เพราะมันเผ็ดเกินไป เมื่อใดก็ตามที่คุณสั่งส้มตำแบบฝรั่ง โดยเฉพาะนอกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณจะไม่มีวันได้ส้มตำแบบต้นตำรับ เพราะทั้งชาวลาวและชาวไทยคิดว่าท้องของชาวต่างชาติส่วนใหญ่รับกับส้มตำต้นตำรับไม่ได้ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง อาหารลาวที่คุณจะได้พบในยุโรปและสหรัฐอเมริกา มักจะเป็นแบบที่ใส่ส่วนผสมน้อยลง และมันก็ไม่ใกล้เคียงกับอาหารต้นตำรับ เนื่องจากอาหารลาวมักจะเผ็ดเกินไปสำหรับชาวต่างชาติ และส่วนผสมที่หลากหลายนั้นหายากและมีราคาแพงนอกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ไม่ใช่อาหารลาวทั้งหมดจะมีรสเผ็ด เพราะพวกเขาได้รับอิทธิพลจากจีนและเวียดนามที่อยู่ใกล้เคียง อาหารประจำภูมิภาคที่เผ็ดที่สุดสามารถพบได้ตามแนวลำน้ำโขง และข้าวเหนียวของชาวลาวนั้น มันเป็นเครื่องดับเพลิงที่สมบูรณ์แบบ โดยส่วนตัวแล้ว ฉันไม่สามารถกินอาหารรสชาติดั้งเดิมอย่างส้มตำได้ แต่ฉันสามารถกินอาหารอื่นได้เกือบทุกจาน เพื่อนและครอบครัวของฉันก็บ่นว่าอาหารที่ฉันทำนั้นมันเผ็ดเกินไป ฉันคิดว่านั่นเป็นเพราะฉันได้มาอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แน่นอนฉันไม่ได้มันมาจากเบลเยียม รัสเซีย หรือเคนยา ฉันสามารถกินลาบได้ แต่ก็จะเอาพริกออก แม้จะไม่ได้กินพริก แต่มันก็ยังเผ็ดจัด ความคิดเห็นท่านต่อมาจากลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ในบรรดาประเทศที่ฉันเคยไป ฉันคิดว่าประเทศไทยมีอาหารที่เผ็ดที่สุดโดยทั่วไป พริกที่พวกเขาใช้นั้นมันเผ็ดแบบไม่ปกติ อย่างน้อยก็สำหรับเพดานปากของชาวอเมริกัน และฉันก็เลิกถามพนักงานในร้านอาหารไทยว่ามันเผ็ดจริงหรือ และฉันก็ได้คำตอบมาตรฐาน ความเผ็ดนั้นไม่ใช่สำหรับคุณ แน่นอน ฉันเดาว่าพวกเขาใส่พริกแม้แต่ในขวดนมของเด็ก ฉันนั้นไม่สามารถหยั่งรู้ถึงสเกลความเผ็ดของอาหารรสจัดของพวกเขาได้ และหลังจากที่ได้กินอาหารที่ทำให้ปากติดไฟไป 2-3 มื้อ ฉันก็ลองอาหารรสเผ็ดในประเทศไทยน้อยลง ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ อาหารที่มีรสจัดที่สุดที่พบได้ในแอฟริกาใต้ หลังจากที่ตกเป็นอาณานิคมของชาวดัตช์ แอฟริกาใต้นั้นได้รับเอกราชในปี 2504 ด้วยเหตุนี้ อาหารแอฟริกาใต้จึงได้รับอิทธิพลอย่างมากมาจากหลายวัฒนธรรม อาหารในปัจจุบันได้รับแรงบันดาลใจมาจากอาหารอินเดีย เนื่องจากคนงานจำนวนมากจากอินเดียได้อพยพไปแอฟริกาใต้ในช่วงอาณานิคมของอังกฤษ โดยพวกเขาได้นำเครื่องเทศจำนวนมากติดตัวไปด้วย ผักชี พริกขี้หนู เกลือ พริกไทยดำ โป๊ยกั๊ก กระเทียม และเครื่องเทศที่เป็นส่วนผสมที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุดในการปรุงอาหาร ซึ่งแสดงถึงอิทธิพลของอินเดีย ความคิดเห็นท่านต่อมาจากนิวยอร์กนะครับ ฉันคิดว่าประเทศไทยและเกาหลีมีสัดส่วนของอาหารรสเผ็ดสูงกว่าประเทศอื่น ฉันเคยได้ยินคนไทยบ่นว่าอาหารยุโรปนั้นจืดมาก นอกจากนี้อาหารไทยยังขึ้นชื่อเรื่องของรสชาติที่เข้มข้นในแต่ละจาน ส่วนตัวฉันคิดว่าอาหารที่เผ็ดที่สุดมันเป็นเรื่องงี่เง่า คุณสามารถเพิ่มพริกบริสุทธิ์ลงไปในจานใดก็ได้ และปรุงให้เผ็ดเท่าที่คุณต้องการ การแข่งขันกินอาหารเผ็ดที่สุดดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นกับอาหารอินเดียมากที่สุด มีร้านอาหารอินเดียที่เสิร์ฟอาหารที่ดูเป็นการท้าทายมากกว่าการกินเพื่อความเพลิดเพลิน เท่าที่ทราบ ร้านส่วนใหญ่นั้นไม่ได้อยู่ในประเทศอินเดีย บางภูมิภาคของจีนนั้นมีอาหารรสเผ็ดจัด เช่น มณฑลเสฉวน เหอหนาน และหูหนาน แต่ในภูมิภาคอื่นๆ มีอาหารรสจัดน้อยมากหรือไม่มีเลย เช่น กวางตุ้ง ดังนั้นโดยรวมแล้วอาหารของประเทศจีนก็ไม่ได้เผ็ดเท่า ทำไมบางภูมิภาคจึงมีอาหารรสเผ็ดกว่าที่อื่น อาหารที่เผ็ดที่สุดมักจะมาจากประเทศที่มีอากาศร้อนและมีอุณหภูมิสูง พริกนั้นจะช่วยชะลอการเติบโตของเชื้อโรคบางชนิด พวกมันสามารถทำหน้าที่เป็นสารกันบูด และยังช่วยทำให้เหงื่อออกมากขึ้นด้วย ความคิดเห็นต่อมาก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ โดยเป็นความคิดเห็นจากประเทศอินเดีย 7 ประเทศที่มีอาหารที่เผ็ดที่สุดก็คือ ไทย เม็กซิโก มาเลเซีย เกาหลี จาเมกา อินเดีย และจีน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ